สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิกัน วันนี้ทำเยอะหน่อย ทำไปกินหลายคนนะคะ แล้วเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง นะคะ มีกะปิกะปิอย่างดีนะคะ มีมะนาว มีพริกขี้หนูสวน แล้วก็มีพริกแดงจินดานะคะ มีกระเทียม กระเทียมนี้จะใช้กระเทียมกลีบเล็กนะคะ เพราะว่ากระเทียมกลีบเล็กจะหอมและอร่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ มีมะเขือพวงนะคะ แล้วก็มีน้ำ น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นต้มสุกนะคะ มีชูรสนิดหน่อย ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีน้ำตาลแล้ว แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อย เพราะว่ากะปิบางอย่างมันจะไม่ เค็มนะคะ จะหยอดนิดนึงเพื่อความอร่อยและความกลมกล่อมนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ แรกใส่กระเทียมก่อนค่ะโขลก โขลกกระเทียม ใส่พริกค่ะ ใส่พริกลงไป นี่นะคะ ใส่พริก ใส่พริกลงไป สากมันหักนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ <laughs> ใช้ได้ค่ะ ใช้มานานแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่อยู่ ใส่กะปิค่ะ นี่นะคะ ใส่กะปิ หนึ่งช้อน อ่ะ ช้อน เดี๋ยวอัตราส่วนจะลงให้ใต้คลิปนะคะ ใส่กะปิค่ะ โขลกค่ะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วค่ะ จะใส่ น้ำตาลนะคะ ตาล น้ำตาลปี๊บนะ ตาลทราย หนึ่งช้อน โขลกค่ะ หอม ใส่มะเขือพวงนะคะ ใส่มะเขือพวงโขลกไม่ต้องละเอียดนะคะ โขลกไม่ใช่โขลกอะบุบบุบก็คือบุบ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 นิดนึง ค่ะ บุบบุบ ใส่ลงไป พอแล้วค่ะ จะใส่มะนาวนะคะ มะนาว พริกกะปิต้องออกเปรี้ยวหวานนะคะ ถึงจะอร่อย เปรี้ยวหวานนี้นำค่ะ อร่อยมากถ้าเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่มะนาวเยอะๆ นี่ชอบมะนาวเยอะๆค่ะ ใส่มะนาวเยอะๆ ค่ะ ใส่มะนาวนะคะ นี่ใส่มะนาว ตาจะออกประมาณนี้ค่ะ มะนาว น้ำอุ่นนิดนึงไม่เยอะค่ะเท่านี้ ช้อนเดียว ช้อนเล็กไม่ใหญ่นะคะ ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ นิดเดียวนี่ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะคะว่ามันเค็มไหม เราต้องชิมดูก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ ชิมดูก่อน ชิมแตะๆ ใส่นิดนึงค่ะ นิดเดียว นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จัดใส่จาน ได้เลยค่ะ แบบนี้ ใส่พริกโรยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วจัดใส่จาน ค่ะ ได้ถ้วยหนึ่งพอดี เรากินจะจะกินกับผักสดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วจัดจานเลยเนาะ ค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวเรากินใส่ เนี่ย แล้วค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ น้ำพริกกะปิผักสดค่ะ วันนี้ก็จะมีชะอมทอดใส่ไข่ แล้วก็มีปลาทูทอด มีผักสดก็จะมีเนี่ยค่ะ มะเขือ เขือเปราะ เขือพวง ถั่วฝักยาว แตงกวา แล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้ต้ม หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ